สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา เปลี่ยน สายท่อ หม้อน้ำนะครับ เนื่องจาก มือผมเองนี่แหละครับ ไปโดนมันหัก ทีแรกก็กลุ้มใจว่าจะเปลี่ยนฝาหม้อน้ำใหม่หรือ ยังไงครับ พอดีไปเจอท่านหนึ่งโพสต์ไว้นะครับในกลุ่ม วีโก้นะครับ
ก็ไม่รู้
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีข้อต่อทองเหลืองนะครับ ขนาดแปดมิลนะครับสำหรับใส่หม้อน้ำโดยตรงนะครับใน Shopee มีนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ แล้วก็ ดอกต๊าปทำเกลียวนะครับขนาดแปดมิลนะครับตัวนี้ผม ซื้อใน Shopee เหมือนกันนะครับ น่าจะประมาณสองร้อยนะครับ รวมสองอย่างก็จะอยู่
อย่าทำเพื่อนฉัน
ไอ้ข้อต่ออยู่ร้อยหนึ่งสามร้อยกว่าบาทนะสามร้อยพอดีประมาณสามร้อยบาทนะครับ ก็เจาะ ตรงที่มันหักเลยนะครับค่อยๆเจาะซ้าย ตอนคลิปเจาะผมไม่ได้ ทำนะครับพอดีมันต้องใช้สองมือไม่มีมือถ่ายนะครับ นะครับเจาะเสร็จแล้วใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ทา กันซึมตรงเกลียวด้วยนะครับกันน้ำออกน้ำซึมนะครับตรงที่เราเจาะ นิดเดียวแค่นั้นแหละครับ นอกนั้นก็ ล็อกกิ๊บธรรมดาเหมือนเดิมนะครับ เอามีใส่กิ๊บสองตัวก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับท่าน ไหนที่เจอปัญหาเหมือนผมก็ลอง ทำแก้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ